หนังเรื่องนี้ เป็นหนังเก่าแล้วนะครับ พ่อกับลูก
พ่อคะ
พ่อเขาไปเดี๋ยวอธิบายก่อนพ่อเขาไประเบิดดาวหางเพราะไม่งั้นดาวหางจะพุ่งชนโลก นะครับนี้ ไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ระเบิดมันไม่ยอมระเบิดต้องไปกดด้วยมือแสดงว่าคนกดจะต้องไปไงครับตาย ลูกไปไงครับ ลูกคนนี้พ่อไปด้วยเป็นหัวหน้า
ไฮเกรซี่ ไงลูกรักเกรซพ่อรู้พ่อสัญญาว่าจะกลับมา
หนูไม่เข้าใจค่ะ
ดูเหมือนพ่อจะทำผิดสัญญานะลูก
หนูก็โกหกพ่อเหมือนกัน ที่หนูบอกว่าหนูไม่อยากเหมือนพ่อเนี่ย นั่นเป็นเพราะหนูเหมือนพ่อ สิ่งที่ดีทุกอย่างในตัวหนู ล้วนแต่มาจากพ่อ หนูรักพ่อเหลือเกินกับพ่อค่ะ และภาคภูมิใจในตัวพ่อ หนูกลัวจริงๆกลัวจับใจ
พ่อรู้ลูกรัก แต่อีกหนึ่งใจจะไม่มีอะไรต้องห่วงอีกแล้ว เกรซี่พ่ออยากให้หนูรู้ว่าเอเจช่วย
ที่จริงครับแฟน ของลูกเนี่ย จะแต่งงานกันอยู่แล้วเขาจับไม้สั้นไม้ยาว ใครได้ไม้สั้นที่สุดก็จะต้องไปกดระเบิดซึ่งหมายความว่าต้องตายคนนี้ครับว่าที่ลูกเขยของพ่อจับได้ไม้สั้น พ่อก็ยอมไปนะแต่พ่อเนี่ยพอลงจากยานผลักคนนี้เลยครับผลักคนนี้เข้ายานแล้วปิดประตูยานล็อกเลยตัวเองอยู่ข้างนอกวิ่งไป กดระเบิดก่อนจะกดระเบิดก็พูดกับลูกทาง วิทยุ เนี่ยคนนี้
จริงๆ
พ่อเสียสละครับ ยอมตาย
พ่อสามีฉีกเลยว่า ไม่มีเขาพ่อคงทำไม่ได้ทุกอย่าง
แทน ลูกเขยนะครับ
พ่ออยากให้หนูดูแลเอเจ
เนี่ยคนนี้เขา เป็นแฟนของลูกสาว
พ่ออยากให้หนูส่งตัวเจ้าสาวเอง แต่พ่อจะหมั่นมาดูหนูบ่อยๆนะลูกนะ พ่อรักลูกเกรซ
หนูก็รักพ่อค่ะ
พ่อต้องไปแล้ว
พ่อค่ะไม่
กดระเบิดครับจากนั้น
พ่อไม่
ทุกอย่างจบดาวหางระเบิดครับไม่วิ่งชนโลกแล้วพ่อก็จบชีวิตไปกับดาวหาง นะครับ ดูลูกที่มันติดยา อยู่สถานบำบัด แล้วพ่อไปเยี่ยม มันไล่พ่อก็หมูก็หมา ดูครับ เนี่ย อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ น้ำตาผู้ชายนะครับ นะฮะ ลูกตัวเองเนี่ยต้นเหตุ บางครั้งนึกถึงลูกนะครับ ว่าจะตายแล้วนะ นึกถึงลูก ทำให้ ฟื้นกลับขึ้นมาอีก จมน้ำครับ จมน้ำ ก่อนที่ความรู้สึกจะขาด เห็นภาพลูกสาววิ่งมาหา นะครับ คิดในใจว่าเราจะตายไม่ได้ เราจะต้องอยู่ ลูกเราก็ยังเล็กนะครับคนเขาก็ดำไปช่วย หายบอดนะครับ ตอนนั้นน่ะ จะดับจิตอยู่แล้ว ได้ยินเสียง รอดแล้ว นี่ พ่อรักลูกมากแต่ลูกบางคนใช่ไหมพอพ่อแก่ หาเลี้ยงไม่ไหวแล้วเป็นภาระเอาพ่อไปปล่อย ไปปล่อยที่ไหนในตลาด เอาพ่อไปปล่อย
มา กำลังคลานอยู่อย่างนี้ค่ะ
เนี่ย
เข้าไปในตลาดนางเลิ้ง จริงๆแล้วเมื่อ3 เดือนที่แล้วเนี่ยลุงเล็กยังพอเดินได้ แต่ว่าตกรถเมล์แล้วก็ไม่ได้รับการรักษา มีลูกอยู่คนหนึ่งลูกก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้ก็เลยเอาพ่อเนี่ยมาปล่อยที่ตลาดนางเลิ้งแกก็อาศัยข้าวชาวบ้านแถวนั้นรับประทาน แล้วก็นอนอยู่ข้างถนน มีประชาชนไปพบเห็นนะคะ แล้วก็โทรไปแจ้งที่ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้ชีวิตของลุงเล็กเปลี่ยน มาแล้วค่ะ เพราะว่าจากตลาดนางเลิ้งที่เคยเป็นที่พักพิง ตอนนี้ได้รับการสงเคราะห์จากกรมประชาสงเคราะห์นำ
เห็นไหม เอาไปทิ้งได้เลย อันนี้เรื่องจริงเลยนะ อันนี้ไม่มีภาพเล่าให้ฟังสดๆเนี่ย มีปู่ มีพ่อแล้วก็มีหลานผู้ชาย3คนนะ3วัย ปู่พ่อแล้วก็หลาน พ่อเนี่ย พอเห็นปู่แก่นะครับหลานเนี่ยอายุประมาณเท่านี้10 ขวบ เห็นปู่แก่ทำอะไรไม่ไหวทำอะไรก็งงๆเงินๆเอาข้าวไปให้กินก็หยิบไม่อยู่ชามร่วง เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก พ่อเลยเป็นไงครับ ให้ เอากะลา ขัดเงาอ่ะร่วงจะได้ไม่แตกกะลามะพร้าวใส่ข้าวใส่กับข้าวให้พ่อกิน ลูกชายหรือหลานน่ะเห็น รักปู่มาก พ่อทำอย่างนี้กับปู่ได้ยังไง พ่อ ปู่เลี้ยงพ่อมาหลานมีปัญญาแล้ว วันหนึ่งครับ หลานเนี่ย เอากะลามาขัดเงา อยู่หลายใบพ่อก็ไม่สนใจวันสุดท้ายเนี่ยพ่อถามเอ้ยไอ้หนู เอากะลาขัดเงาจะส่งงานฝีมือส่งครูเหรอ อ๋อเปล่าพ่อ ทำไมอ่ะ แล้วทำไปไหนอ่ะ ทำไว้ให้พ่อเอ้าทำไว้พ่อทำไม ทำไว้ให้พ่อตอนแก่ เวลาพ่อทำกระเบื้องหลุดมือทำแก้วหลุดมือแตกจะได้เอากะลามะพร้าวใส่ข้าวให้พ่อกิน พ่อนี่ใจหายว่า รีบไปหาปู่เลยครับ เอากะลาออก เอาจานอย่างดีซื้อใหม่แตกซื้อใหม่ ใส่ข้าวไปให้พ่อกิน เนี่ย ลูกสอนพ่อได้ นะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่แก่เฒ่าอย่าทิ้งท่านเป็นอันขาดนะครับเมื่อเราทิ้งท่านเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราแก่เป็นพ่อเป็นปู่คนเราจะโดนลูกโดนหลานทิ้งครับ เวรกรรมมันมีจริงน้องเนรลูกเนรเชื่อพระอาจารย์เถอะ นะครับ โอ้ย3 ทุ่มแล้วเนี่ย
มีคนเดียวเป็นลูกชายหรือลูกสาว
อีกนิดได้ไหม นะขออนุญาตพรุ่งวันนี้วัน พรุ่งนี้ลาสิกขาแล้วอะไรนะ ยาวเลยโอ้ ไม่นึกเลยเนี่ยว่าเณรที่นี่จะสนใจธรรมะขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องนอนกันเลยไหม เอาไหม โอ้โห สุดยอด เหรอ จะดูคลิปอย่างเดียวไม่เป็นไรเป็นคลิปที่มีประโยชน์ก็แล้วกันอ้าวดูนะครับ อันนี้ ดูแล้ว พ่ออยู่ต่างจังหวัดส่งลูกมาเรียนที่กรุงเทพดูยัง คนที่ดูแล้วอย่าเล่านะลูกนะ
นี่ ลูก
เนี่ยลูกอันเนี้ย
ดีๆนะ
ลูกกำลังเรียนอยู่วิศวะคอม นะครับ พ่อมากดกิ่งหน้าบ้าน ในสายตาของพ่อมองเห็นลูกชายเป็นยังเป็นเด็ก10 ขวบน่ารักเหมือนเดิมครับถึงจะโตเป็นหนุ่มแล้ว นะ มอง ว่าลูกของเรายังเด็กยังเล็กอยู่เขามาหลายปีก็ไม่ได้เจอ นี่ตัวจริง
พ่อสวัสดีครับ พ่อ เป็นอะไร
กินข้าวยัง
กินแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน ไม่ยืนเหม่ออยู่เลย
ของมาฝากบ้าน
มะม่วงที่สวนของเราเนี่ยมันออกลูกมาดก พ่อก็เลยสอยออกมาฝากแกเพราะเห็นแกชอบกิน
ไม่เห็นต้องลำบากเลยครับพ่อ ที่นี่ก็มีหาซื้อได้เยอะแยะ
โอ้ตั้ม ของขายของที่เราปลูกเองเนี่ยมันจะเหมือนกันได้ยังไงล่ะลูกนะ
ลูกไม่สนใจพ่อทำแต่งาน
ไอ้นี่มันเครื่องอะไรล่ะลูกรูปร่างลักษณะขนาดนี้
สมัยก่อน
คอมพิวเตอร์
คอมอะไรนะ
คอมพิวเตอร์
สมัยก่อนนี่เหตุการณ์เกิดมาสมัย Windows 95 นะครับหลายปีแล้ว คนสมัยก่อนเนี่ยบางทีก็ยังไม่รู้จักคอมเลยครับ
เจ๋งเปล่า
อ่ะคอมอะไรก็ช่างเถอะนี่ กินมะม่วงก่อนกินมะม่วงก่อน
อยากกินนะเนี่ยพ่อแต่ไม่ว่างเลยเนี่ยทำยังไงดี
ได้เลยอ่ะ
โอ้โหไอ้ลูกที่เคารพ ดูให้พ่อ
อือหือ อร่อยครับอร่อยมาก
ทำงานไม่สนใจพ่อแต่พ่อก็ดีใจนะ ที่ลูกขยันเรียน เนี่ยมองเป็นลูกตัวน้อยๆเหมือนเดิม เนี่ย
ยิ้มอะไรครับพ่อ
ไม่มีอะไรหรอกลูก เออตั้ม พ่อเห็นลูกเล่นเครื่องนี้ทั้งวันเลยนะ มันเรียกเครื่องอะไรนะลูก
คอมพิวเตอร์ครับ ตั้มบอกพ่อหลายทีแล้วนะจำไม่ได้สักที
หลับคาเครื่องเลย พ่อเนี่ยดูแลลูกทุกอย่าง ตั้งเครื่องไว้มันปิด
ยังไม่เสร็จเลย รีบอยู่รีบอยู่รีบอยู่
นะครับย้อนไป มีคนคนหนึ่งนะครับ ดีใจที่สุดยิ่งใครเป็นลูกคนหัวปี นะครับ เขาจะ ดีใจมาก พ่อนี่เคยดื่มเหล้า เคยเที่ยว เคยทำอะไร ทำตัวสำมะเลเทเมา พ่อเปลี่ยนพฤติกรรมครับ พ่อ กลับบ้านเร็ว มาดูแม่ ก็รู้ว่า เราอยู่ในท้องของแม่ ไปคุยกับเพื่อน ไปอวดเพื่อนว่าเนี่ย ฉันนะมีลูกแล้วฉันจะเป็นพ่อคน ใครชวนไปเที่ยวไม่ไป ทำงานหนักขึ้น ทำโอทีทำอะไรให้มันมากกว่าเดิม เพื่อเก็บเงินไว้เมื่อเวลาที่เราลืมตามองโลก คอยอยู่ใกล้ๆแม่ เมื่อเรา อายุมากสัก5 เดือน 6 เดือนเริ่มดิ้นได้ บางทีถีบท้องแม่เจ็บน้ำตาไหลเลยแม่ก็ ดีใจที่ลูกแข็งแรง ถีบเถอะ แม่ไม่ว่า แต่ขอให้ลูกแข็งแรง พ่อเอาหูไปแนบท้องแม่ พ่อก็บอกว่านี่ลูกเราดิ้นใหญ่แล้ว แม่ก็ยิ้มทั้งน้ำตา พ่อมีความสุขมาก รอว่าเราเจ้าตัวน้อยเมื่อไหร่จะ ออกมาให้พ่อได้เชยชม และวันนั้น เป็นวันที่แม่เจ็บที่สุดในชีวิต วันนั้นเป็นวันที่พ่อมีความภูมิใจที่สุด คือวันที่เราได้ลืมตามองโลก พ่อ อยากจะเข้าไป ในห้องทำคลอดแต่หมอก็ไม่ให้เข้า พ่อรอ จนพยาบาลมาตาม บอกว่าเชิญเข้าไปหาคุณลูกและคุณแม่ได้แล้ว พ่อวิ่งเข้าไปแทบชนพยาบาลล้ม